สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนะฮะเปิดด้วยการยืนที่แบบว่าเข้ารูปนะครับหัวมิคาสะตรงอยู่ตรงหำของเอเรนนะฮะเป็นอะไรที่ epic มากสำหรับ part ที่ 4 ในการเปิดนะครับโอเคมานะครับเรามาบวกกันดีกว่านะครับ ขอคุยให้มันเคลียร์ๆผมว่า part ที่แล้วผมคุยไปแล้วแหละแต่ว่า มันก็ยังไม่เคลียร์เท่าไหร่ โอเคเรามาดูซิว่ามันมีอาวุธอะไรให้ทำใหม่ๆไหม การ craft ก็มีอยู่ไม้ปัด แต่ว่าเนื่องด้วย ความทนทานแล้วก็ความยาวเนี่ยมันต่ำลงมาก ถึงโจมตีมันจะแรงก็ตามทีแรงมากๆด้วยแต่ว่าผมก็มองว่าผมใช้อันนี้ดีกว่านะครับ หอกมาตรฐาน ไปดูซิว่า craft ได้หรือไม่ craft เพิ่มพลัง craft ไม่ได้นะครับยังขาด อะไรไม่รู้2อันนะฮะคงยังไม่มี drop แต่ว่าผมก็คงต้องไปฟาร์มบ้าง อันนี้อัพได้นะแต่ว่า ค่อนข้างน้อยยังไม่อัพดีกว่าโอเคไปสภาพนี้แหละ ไปอยู่ไหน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  ตอนนี้จากตอนที่แล้วนะครับเอเลนนะครับก็คุมสติไม่อยู่นะฮะก็คือกลายเป็นไททันได้ก็จริงนะครับเป็นผู้เดียวกับเราได้ก็จริงแต่ว่า คุมสติสตังค์ไม่ค่อยอยู่นะครับก็ แบบว่าอาจจะช็อกที่ตัวเองไม่มีกระจูก็เป็นได้นะครับก็เลยแบบว่าต่อยมิคาสะ ขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับอาจจะเป็นอย่างนั้นสาเหตุจริงๆแล้ว จริงๆเขาแค่คุมสติไม่อยู่นะ สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ปะ เรามาประเดิมนะครับ
作戦失敗だ。
ไอ้เจ้าแว่นนี่มันคือใครนะ
分かってたよ。
ยิงเรียกสัญญาณ
秘密兵器なんか存在しないって。
สัญญาณสีแดงก็คือให้หยุดนะครับถ้าเป็นสีเขียวคือไปได้สีเหลืองคือรอก่อน ระวังเตรียมตัวหยุด
失敗
นั่นมันสัญญาณไฟจราจร
したのか。どうして。
เหล่าทหารที่อยู่ตรงฝั่งนี้นะครับก็ทั้งหลายแหล่นะฮะมีทั้งอามิน เป็นตัววางแผนนะครับเป็นตัวหลักในการวางแผนให้อีหยังกาตาเจ้า เฮ้ยไททันมันกำลังจะบุกเข้ามาโจมตีเอเลนว่ะ
エレン、どうして私がわからないの？
เอเลนคือมันจะมาแดกเอเลนใช่ไหม
いや、作戦は失敗だ。撤退するぞ。待て。
ปะ
撤退はまだだ。回収するまで
อู้
エレンを巨人から守るぞ。
บับเบอร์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  โอ้แต่มิกาสาแม่ง
貴重な存在だ。
รัวแบบว่านางว่ารัว
いけない。
รัว
作戦を変えて彼を守る。
รัว ว้าว
こいつのために今回数百人は死んでる。
เฉือนจ้า
正気なの。
なら教えてくれ。人間性を保ったまま人を死なせず、どうやって巨人に勝つ。
ไอ้เดี๋ยว เฉือนจ้าตายโห้งบอ
方法私が知るわけない。
นั่นแหละครับท่านผู้ชมนะฮะ 1,400 ว่ะ
なら俺たちは
แรงมากมิกาสะเลือด
人間兵器とやらに命を投げ打って
นี่นอง เต็มตัว
けなげに尽くすしかない。
แต่มันก็ค่อยๆแห้งครับ มันเป็นเลือดไททันก็ค่อยๆระเหยไป โอเค ผมขอลิงก์ก่อนนะครับ
私も行こう。
มีเลือดเอเลนด้วยนะ
頼んだ。
โอเคลิงก์ก่อน
私も行こう。
ลิงก์ไปก่อนนะจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อย
一緒に行かせて。かっさばいて。
ฮะ เฉือนจ้า เรียบร้อยปะ มา
ついてきてほしい。
อีตัวล่างแล้วกัน
私も行く。
เดี๋ยว อุ๊ย ไอ้บ้า แม่งเตะกูรู ฮัลโหล ฮัลโหล สองขาว่ะ
捉えた。
เฉือนจับ
邪魔しないで。
เฉือนจับ
頼んだ。
了解だ。了解だ。
เฉือนครับ รัว รัว
もう一押し。
ผมแม่งเร็วมากมีกระสะ
狙う。
เดี๋ยวเฉือนครับผม
生きられるのは勝者。
อยู่ไหน ฟันฉับแป๊บมันยังไง เดี๋ยว มันจะมาลุมแดกเอเลนไง เดี๋ยวมันจะมีตัวที่ อาหังการเฮ้ยมีคนตายตรงไข่ด้วย
ごめんなさい。
ขอบคุณครับ
ごめんなさい。
ขอบคุณครับ เอเลน ทำหมันไหม ทำ <laughs> ไอ้บ้า
狙う。
อยู่ไหน วู้ฮู้
頼んだ。
บินหลาจับ
もう一
เด้งกลับเด้งมา
もう一
ยังไงล่ะ
散らしてやる。
โอเคเรียบร้อย ไม่แดกหรอกไม่แดกหรอก มีการอุ้ยมันมองมันมองมันมองมันจับ ไม่โดน วู้
生きられるのは勝者。
1,400อ่ะ บอกตรงๆอุ้ย เต็มเมืองเลยว่ะตอนนี้ เราปกป้องเรียบร้อยแล้วหรือยังเราสามารถไปจุดอื่นได้หรือยังผมว่าต้องไปแล้วล่ะ
なんとかしのいだな。そろそろ限界が近いな。
罠を起動してくる。高速用の装置だけど
ฝั่งนั้นมี
足止めには使える。
ไอ้ปืนพวกนี้มันสามารถทำให้
俺はもっと前線に出て
ไททันตาบอดได้นะครับ
巨人を食い止める。いや、
จุดกลางว่ะ
あのガキは頼んだぞ。
เดี๋ยวผมขอไปเก็บก่อน ขอบคุณครับขอบคุณที่ตายครับขอบคุณไม่
ピクシス司令からの伝令かもしれない。確認してきてくれ。
ผิดแล้ว ไททันมันจะเริ่มมา
ここは俺に任せろ。
โอเคตะลุงนั้นมันออกไปแล้ว ไปช่วยแจนก่อนใช่ไหมน่าใช่แจน
蹴散らして頼む。
มิคาสะ
生きられるのは勝者だけ。
นั่นแหละฮะ
狙う。了解、分かった。
เฉือนครับผมชัว
ミカサ、いいところに。
ชัว
もう一押し。
仲間とはぐれた。一人じゃ手に負えねえ。手を貸してくれ。
โอ้ยจ้า ฟันฉับเข้าไป
作戦は失敗だったんだろ
ตรงนั้นมีอีเวนต์
う。ならさっさと撤退しようぜ。
待って。一緒に仲間を集めてほしい。
ขอ ฮัลโหล thank you
エレンを守るために
ขอบคุณครับอันนี้ก็ตกไซมัส
人手がいる。
エレン。
โกไซมัสเซ่นะครับ เข้าร้านยายุอิแล้วมันชอบพูดอย่างนี้
蹴散らしてやる。頼む。
เฉือนครับ
邪魔しないで。
了解だ。
เอเลนยังปลอดภัยอยู่นะ โอเค
救援要請か。待ってろ。
ตรงนั้น ขอบคุณครับ
ごめんなさい。
แล้วเธอยืนทำความเคารพค้างไว้ทำไม เป็นอะไรหรือเปล่า โอเคผมไม่สนแล้วว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่า มันอาจจะอุ๊ยไอ้นั่นไททันไม่กระโดดไอ้บ้า
狙う。
ชัวหลักพันแล้วว่ะ
マルコ、
โคตรแรง
失敗の縁談が出たのにまだ巨人の誘導任務を
狙う。
อุ้ยเดี๋ยว
続けてんのか。
เฉือนครับทะลวงทะลวง ชัวชัวชัว เกือบเข้ารูตูดเมื่อกี้นี้
一人では危ない。一緒に行動した方がいい。
撤退命令が出たわけじゃないだろう。
เรายังมีของอยู่
僕は任務続けるよ。
โอเคลิงเอาไม่ต้องลิงละ
僕なら大丈夫。ミカサたちも気をつけて。
ไปเลยปะ ผมว่าเรายังพออยู่นะครับ
かっさばいて。
เฉือนอุ้ยไอ้บ้า โอเคเรียบร้อย
かっさばいて。
นั่นแหละเด้งกลับเด้งมา
巨人と戦ってるぞ。
お前らか、手伝ってくれ。
โอเคแม่งทำบ้านเมืองถล่ม เฉือนครับเด้งไป
もう一押し。
เด้งมาโอ้จ้า
了解。
อย่าโกงตูดอย่าโกงตูด
邪魔しないで。
กรุณาอย่าโกงตูด
なら
เฮ้ยมันเยอะไปนะ
一緒に戦って。
はあ、
ข้างบนมีอีเวนต์ไอ้ตัวนั้น
けどなんでこんなところにいるんだ。
โอเคเรามาช่วยเพื่อนตรงนั้นก่อน
作戦はどうなった？
巨人が侵入しすぎた。
エレンを守るため仲間を集めている。
ไม่แดกกูหรอก
俺も手伝うぜ。
ขอบคุณครับ
感謝する。
thank you อุ๊ยเก็บเต็มแล้วว่ะ ขอบคุณครับ เฮ้ย พวกเราไอ้นั่นมันชื่อไอ้นะ ที่มันแปลงร่างเป็นไททันหญิงได้
行かないと。
คงจะรู้แล้วนะ คงจะไม่เป็นการ spoil นะครับ
頼んだ。
อึ๊บนั่นแหละ
邪魔しないで。兄、狙う。
วู้ เรียบร้อยครับ
蹴散らしてやる。
เดี๋ยวแม่งปีนมันทำอะไรอ่ะ
蹴散らして。
เฉือน ไปกลับช่วยเพื่อนก่อน นั่นแหละครับผม
生きられるのは
ไอตัวนั้นมันปีนทำไมวะ นั่นแหละครับผมนั่นแหละครับผมสองขาไปดิ อีกขาหนึ่งเป็นยังไง
もう一押し。
หือ อีกนั่นแหละครับผม
生きられる。
ก็ไม่ได้ไซ ก็ไม่เน่ ก็ไม่เน่
アルミン。
ก็ไม่เน่อุ้ย
作戦は
นั่นแหละครับผมนั่นแหละครับผม
エレンはどうなっているんだ。
เฮ้ยตัวใหญ่วะ
エレンが逃走して岩を運ぶ前に倒れた。仕方ないのでエレンを守っている。僕に考えがある。
เฉือนครับเด้งกลับเด้งมา
一緒にエレンのところへ行こう。了解。
โอเคหัวละ ไม่มีไอเทมก็หมดค่า
邪魔しないで。
บายจ้า
こんな時に。
เฮ้ยเดี๋ยว
アルミン、私のそばを離れないで。
เจแว่นจะตายแล้ว
助けないと間に合ってくれ。
もう一押し。
นั่นแหละครับ
邪魔しないで。狙う。
人間の恐ろしさ思い知れ。
โอเค อุ้ยจ้า
頼んだ。
ครับผม
次、了解。
อึบนั่นแหละเยี่ยม เดี๋ยวอีเวนต์ตายยัง วู้ฮู้
これから巨人拘束用の罠を起動する。この罠が命中すれば
เยี่ยม ตัวดำๆไหนตัวดำๆ
巨人の動きを止められる。その間にうなじを狙ってくれ。
蹴散らして。
อึบจ้า อึ๊บ เด้งกลับเด้งมาตายโหงมาแล้วไอเทมไม่ได้เก็บเลยชิบหายละ ยังมีที่ต้องป้องกันต้องป้องกัน
狙う。エレン私が話しかけても
เรียบร้อยเดี๋ยวก่อนขอเปลี่ยนแนวรบนะครับเป็น
反応がなかった。
ปกป้องทหารแล้วกัน
誰がやっても意味がない。
やるだけやってみるよ。とにかくエレンのところへ急がないと。
เดี๋ยวหมดทุกอย่างเลยว่ะ นี่ใช้ไปได้ยังไง โอเค เป็นดาบด้วยดาบนี่เละมากเลยเน่ามาก อุ๊ยมายังไงวะ โอเคไปก่อน บินมาตะไกล พุ่งจ้าเด้งกลับ อึบจ้า คือเชื่อป่าวะเชื่อป่าวะ นั่นแหละครับผมอุ๊ยยังไง มีการเหล่มองว่ะ วู้ฮู้ ไม่ได้แดก ยังมีไททันฝั่งซ้ายนี่มันอยู่นิ่งๆมากเลยนะ คือมันยืนนิ่งถึงตึงคืออะไร ขอไปสำรวจ มันนิ่งเกินไป อ๋ออีแว่นนั่นอยู่ในเตี้ยวแล้วนะครับ
かっさばいて。
อึบจ้า โอเคผมขอจัดการให้หมดเลย หมั่นไส้ยืนนิ่งทำไม
蹴散らしてやる。
อึบจ้าอุ๊ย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 เฉย จังหวะผิดพลาดจังหวะผิดพลาดจังหวะผิดพลาด
僕がエレンをここから出す。
โอเคเรียบร้อยยังอ่ะ อ๋อ
後頭部から腰にかけて縦1メートル横10センチ。
อามินมาได้แล้วนะครับ ออกมานะเอเลน
大丈夫、
ต้องเอาออกมาก่อน
真ん中さえ良ければ死にはしない。
ฮะ นานี้เอาจริงเหรอ
ただほんのちょっと痛いだけだ、アルミン。
คืออามินต้องการเอาเอเลนออกมาก่อนนะครับเพราะว่าอามินหลงรักเอเลนมาก
聞こえるか、ここから出てくるんだ。お母さんの仇はどうした。
ฟังสิโว้ย เอเลนอย่าเพิ่งคลั่ง
それに僕たちはいつか外の世界を探検するんだろう。
เรียบร้อยจ้า
エレン、答えてくれ。
壁から一歩出ればそこは地獄の世界なのに。
โดนแดกจ้า
どうしてエレンは外の世界に行きたいと思ったの？
どうしてだって。
เอเลนฟังสิ
そんなの
แกต้องโยนก้อนหินนี้ไปอุดรูกำแพง
決まってんだろ
แกต้องทำได้
俺がこの世に生まれたからだ。
ฉันคือพระเอกยังไงล่ะ ตาเขียวแล้วจ้า โอเคโอ้ยไข่ตุง มันคือชุดรัดรูปนะท่านผู้ชมนะครับความจริงไททันมีไข่แต่ว่าใส่ชุดรัดรูปไง ชุดแนบเนื้อ มันก็เลยเป้าตุงเห็นไหม อันนี้ผมมั่ว มาแล้วจ้าโยนก้อนหินไปเฉย ไอ้ก้อนหินนี่มันมาจากไหน อุกกาบาตตกแล้วก็เก็บมาไว้เหรอ ลักษณะนี้น่าจะต้องปกป้องเอเลน
エレンが勝ったんだ。
เอเลนตื่นขึ้นมาแล้ว
あとはエレンを扉まで援護すれば僕らの勝ちだ。
เอเลนฟังรู้เรื่องแล้ว เอเลนบอกข้างเหรอเด้อ ฮะ เฮาสิบ่เชื่อ
死せよ。
ถึงตัวเฮาเดอเห็น
エレンに巨人を近づける
โหตัวมันแบกหินเยอะใหญ่มากเลยนะ แต่ว่าไททันมันก็จะเข้ามาสิงสู่เอเลนนะครับสมสู่ ต้องช่วยเอเลนสินะ
我々の命と引き換えにしてでもエレンを扉まで守れ。無理やり接近してでも
อุ้ยชิบหายละ โอเคขาสองข้างเลยวะ
俺たちに引きつけろ。
เรียบร้อย
邪魔しない。
เดี๋ยวเอเลนชิบหายแล้วกูอยู่ไกลด้วยดิ
いるんだ。救援要請か。
แล้วแม่งผมอยู่โคตรไกลเลย ไปดูเลยไปดูเลย
かっさばいてる。
งึบนั่นแหละ
落とした。
นั่นแหละ
落とした。
エレンは岩を持っているから他の巨人に反撃するのは無理だ。
エレンは私が守る。
นั่นแหละครับผม
生きられるのは上司だけ。かっさばいてる。
นั่นแหละครับผม ไปก่อนเลย นั่นแหละครับผม
生きられるのは
เรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยว
狙う。
อึ๊บจ้าอุ้ยไอ้บ้า โอเค ทางนั้นทางนั้นเดี๋ยวก่อนทางนั้นทางนั้น สองตัวงั้นเหรอ ไม่ครณามือเท่าไหร่ ฆ่าแม่งเลย
誰か手を貸せ。
จบแล้วใช่หรือไม่ เฮ้ยมีการ์ดว่ะ ไม่เอายังพอใช้ได้อยู่
でも屈指の逸材って噂は本当だな。
มันยังพออยู่แหละ เดี๋ยวก่อนมันจะโดเอเลนแล้ว มี item อะ จำใจ ก็อยากจะฟันที่คออยู่หรอกนะ แต่หล่อนมี item นะอึบจ้าอึบจ้าขาขาดไปสองข้าง อือหือ ว่านี่มันจริงๆว่ะ เฮ้ยตรงนั้นยังมีเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมีตาม มีตาม ตามเอเลนทำไม ผัวฉันอยู่ในนั้น อย่า เฮ้ยเอเรน อุ้ยตูด ไปสิ ตูดงาม อะไรกันดูตูดไททันเดี๋ยว ทางฝั่งซ้ายมีใครไปบวกกันอยู่ตรงนั้นวะ ขอไปเช็คเรตติ้งหน่อย มันมีคนบวกอยู่
かっさばいてやる。
นั่นแหละครับ
もう一押し。
โอเคถึงแล้วเฮ้ยยังนี่หว่า อ้าวมันไม่ได้ทำร้ายคนตอนนี้คือมันจะไป บวกกับเอเลนเดี๋ยวก่อนใช่หรือเปล่าไม่ใช่แล้วหันมาตาเอ๋ ท่าแดกท่าเดิมเลยนะ โอเค รีบไปด่วนเลย
また巨人が入ってきたぞ。
มาแล้วมาแล้วไม่ต้องตะโกนไวๆ
精鋭班は他の巨人で手一杯だ。
มาเหรอจ้า
僕らでやるしかない。
อึบ อึบอึบ นั่นแหละครับ วู้ฮู้
なければ勝てない。
ปิ้งแปง รู้สึกว่ามันจะช้านะรอบตัวจะช้าลงแล้วก็ฟันแรงขึ้น นั่นแหละครับผม
もう一押し。
เอาดิวะ เอาเลยครับมาดิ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 ครับ
さばいて。
เรียบร้อยครับผม
俺たちは
แบกหินมาได้แล้วนะฮะ
生まれた時から自由だ。
วู้ ตามเขียวมากเลยแสดงว่าผ่านตลอดนะครับเขียวขนาดนี้
どれだけ強くても関係ない。戦え。どれだけ世界が恐ろしくても関係ない。
แต่คือตอนนี้เสียหายไปเท่าไหร่นะครับกับคำว่าโดนแดก
どれだけ世界が残酷でも関係ない。
แดกซะเป็น มาร์ชเมลโล่เลยวะ
戦え、戦え、戦え。
มิคาซะ ขึ้นไปนั่นแหละครับผม เอเลนบางทีหน้าตามันก็น่ากลัวนะหมายถึงตอนเป็นไททันอะ โอ้โห หินแม่งใหญ่กว่ารูที่ประตูหลายสิบเท่า สำเร็จแล้วนะครับผม
みんな死んだ甲斐が
สำเร็จแล้ว
あったな。
ส่งสัญญาณนะครับ บอกว่าถึงเวลาลอยกระทงแล้ว
人類が今日初めて巨人に勝ったよ。
งอ มาว่ะ ใจมาว่ะ 42 ตัวเลยเหรอ นี่ฆ่าไป 42 ตัว ก็ใช้ได้อยู่ โอ้โห เลเวลหลักเลเวล 17 แล้วนะครับ มิกาสะเลเวล 3 ไป ได้เงินอีก 4,000 ค่อนข้างเยอะ อู้ได้ของค่อนข้าง เยอะเลยเนี่ย ไม่มีใบอะไรด้วย ผมว่ามันเป็นใบ craft หรือเปล่า เราต้อง ตรวจสอบนะครับ ทำการตรวจสอบนิดนึง อาจจะเป็นอาวุธใหม่อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มของบ้างอะไรบ้างนะฮะ ไม่งั้นมันจะไม่มีอะไรเล่นไง ต้องฟาร์มนิดนึงนะครับ เราจะมาดูว่าต่อไปจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ เอาเลยครับผมผ่านช่วงแรกไปแล้วนะครับ หลังจากที่อุดรูรั่วที่กำแพงได้สำเร็จนะฮะ สูญเสียไปเท่าไหร่กับกันว่าโดนแดกนะครับผม เราทหารกล้าหลายๆคนนะฮะ ก็โดนกินโดน คือง่ายๆว่าเสีย ทหารไปเยอะมากนะครับสำหรับ หน่วยสำรวจของเรา ไม่ใช่หน่วยสำรวจสิ หน่วยป้องกันนั่นแหละ ซึ่งไอตาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นตาแล้วมันจะมีตาสังเกตตาหน่วยสำรวจสารวัตรทหารแล้วก็อะไรนะ ตาโพนี่นะครับยูนิคอน มันจะมี3ตราแหละ มีกองกำลังสำรวจกองกำลังรักษาการแล้วก็กองกำลังสารวัตรทหารไอ้นี่รีวายแน่นอน หัวหน้ากองกำลังสำรวจ นะครับรีวายจะออกมาละ อันนี้คือ chapter 2หรือยังไง เพิ่งผ่านไป chapter แรกเหรอ
超大型巨人によって
นะครับเกมนี้มีประมาณ 150 chapter นะครับ
トロスト区の壁が破壊される数時間前、
เราคงจะเล่นกันประมาณ 850 part ไอ้บ้า
精鋭からなる調査兵団は壁外調査に出発しようとしていた。
เอาครับ หลังจากอุดรูรั่วได้สำเร็จนะฮะ
調査兵団の主力部隊だ。
ก็ ทำธุรกิจค้าม้าต่อ
エルヴィン隊長、巨人どもを蹴散らしてください。
เสื้อสวยนะ
見ろ、
ไม่ใช่เสื้อสิผ้าคลุม
リヴァイ兵士長だ。
นี่ไงฮั
一人でウッドレ団並みの戦力があるってよ。
นเซ่ผมชอบเป็นตัวละครนี้ มากเลยเว้ย คือหนึ่งมันใส่แว่นเว้ย สองมันบ้า
みんなの羨望の眼差しもあなたの潔癖すぎる性格を知れば幻滅するだろうね。
<laughs> เป็นตัวละครที่บ้ามากเลยนะ ฮันจิโซเอนะครับ รู้สึกว่านางจะเป็น หน่วยวิจัยไททันนะครับ ที่บ้าไททันอย่างมาก บ้าจน บ้ามากอ่ะ
調査兵団による壁外調査の主な目的は、
คือแบบเกือบโดน ไททันกินด้วยนะครับ เพราะว่านางเป็นคนบ้าเกินเหตุนะครับบ้าเกินความจำเป็น
5年前に陥落したウォールマリア奪還のための布石を打つことにある。
นี่น่าจะออกไปสำรวจหรือเปล่า จ้า
廃墟と化した町や村に兵站拠点を設置し、壁を破壊されたシガンシナ区に大部隊を送るための進軍ルートを確保すること。
หัวหน้ารีวายใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ นี่ไง มาแล้วครับผมสำออนของเรา ตอนแรกผมก็สงสัยตั้งนานว่าทำไมถึงเรียกว่าสำออน เพราะว่า คำว่าเลวี่นะครับ LE โอ้โห มันหมุน คือถ้ารีวายท่าประจำเขาเลยครับท่าหมุนปั่นอย่างเงี้ย
この重要な任務を託される調査兵団は
ปั่น spin เป็น top spin ครับ
人類の英知の結晶である。
คือตอนแรกผมก็ทำไมรีวายมันเขียนว่าสำออนวะ อ๋อ LEVI เลวี่ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนตัวอักษรเป็นภาษาไทยมันจะพิมพ์ว่าสำออน ผมเพิ่งเข้าใจนะครับ ไปถามแฟนมา เฮ้ย มีของใหม่ว่ะ ตอนนี้ผมอยากเห็นของใหม่อย่างเดียว ผมไม่ได้อะไรหรอก เข้าสู่ chap 2แล้วไง มันต้องมี item ใหม่ เฮ้ย มีเยอะเลย โอเค ขอเช็คก่อน โอ้ ดู stat เขาดิ stat มันยังโกง พระเจ้า ม้า อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ชุด ปัดฝุ่น นะครับ อันนี้ชุดหลักนะฮะ แล้วก็ แบบมีผ้าคลุมนะครับ ชุดปัดฝุ่นไม่เอาครับ เอาชุดหลักนี้แหละ ชุดมีผ้าคลุมแม่งเท่ดี อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้เป็นพวกไอเทมต่างๆนะครับ แล้วอันนี้ล่ะ กดไม่ได้เหรอ โอเค กดใช้ไม่ได้นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นสังกะสีเฉยๆ ที่เรามาดูอาวุธบ้างว่ามีอะไร ว้าว นี่มันอะไรกัน เดี๋ยวไปแปล ขอล่วงหน้าไปแปล โอ้โห อุ้ยตายตาย มีการสิ่งที่เรียกว่า น่าจะเป็นการคราฟหรือเป็นอะไร เดี๋ยวผมขอไปแปลก่อน เพราะฉะนั้นในการที่ผมบอกว่าผมขอไปแปลเนี่ย เราก็จะตัดจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ตัดจบด้วยสำออนของเรานะครับ ข้อดีใช่ไหม นั่นแหละครับ ผมขออนุญาตไปทำการให้แฟนแปลก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่กับ part ที่ 5 กับ Attack on Titan นะครับ กับสำออนของเรา ไป Attack on สำออน บาย จุ๊บ
みんな死んだ甲斐があったな。人類が今日初めて巨人に勝ったよ。